คนจนบอกว่าถ้ามีเงินคงจะมีความสุขไม่น้อย คนรวยกลับบอกว่าถ้ามีเวลาก็คงจะมีความสุขไม่น้อย คนขอทานกลับบอกว่าถ้าวันนี้เขามีข้าวกินแล้วอิ่มท้องเขาคงจะมีความสุข คนพิการกลับบอกว่าถ้าวันนี้เขาเดินได้ ชีวิตเขาคงมีความสุขไม่น้อย คนตาบอดกลับบอกว่าถ้าวันนี้เขามองเห็น เขาคงจะมีความสุขกับโลกใบนี้ คนป่วยกลับบอกว่าถ้าวันนี้ชีวิตเขารอดไปได้ เขาก็คงจะมีความสุขไม่น้อยเช่นกัน สุดท้ายแล้วความสุขของคุณคืออะไร ทั้งๆที่เรามีบ้านอยู่ มีข้าวกิน มีรถขับ ยังมีลมหายใจ ยังเดินได้ ยังมองเห็น แล้วคุณจะท้อไปทำไม ใช้ชีวิตให้มีความสุขในแบบฉบับของเรา และอยู่กับทุกวันให้ได้ อย่างมีความสุข แค่นี้ก็พอแล้ว
โชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ในโลกกลมกลมใบนี้โชค